ยินดีต้อนรับสู่ Walk and Learn ครับ วันนี้เรากำลังจะไปเดินเล่นห้างดองกี้สาขามาบุญครองกัน ซึ่งเป็นห้างจากญี่ปุ่น สาขาใหม่ล่าสุดตอนนี้ที่ประเทศไทย วิธีไปก็ง่ายๆครับ นั่งรถไฟฟ้า BTS ไปลงสถานีสนามกีฬาแห่งชาติ หรือไม่ก็สถานีสยามก็ได้ครับ แล้ววันนี้เราจะมาเริ่มต้นที่สถานีสยามกัน ตอนนี้เป็นเวลาเกือบๆบ่ายสอง อุณหภูมิที่กรุงเทพวันนี้เท่าไหร่ผมก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าลืมเช็ค แต่รู้ว่าร้อนมาก พระอาทิตย์ที่ทำงานหนักจริงๆช่วงนี้ น่าเห็นใจ บรรยากาศแถวสยามในช่วงบ่ายวันนี้เงียบอย่างไม่ต้องสงสัยครับ คงเพราะไม่มีใครอยากจะออกมาข้างนอก ในวันที่อากาศร้อนขนาดนี้หรอกครับ ยกเว้นผมเนี่ย โอ้โห นี่มันคืออะไร เกิดอะไรขึ้นกับสยาม นี่น่าจะเป็นตึกที่ใหม่ที่สุดแล้วในสยามตอนนี้ ที่นี่คือที่ไหนเนี่ย สยามในวันนี้มันช่างต่างจากสยามสมัยที่ผมเป็นนักเรียนเหลือเกินครับ ที่นี่มักจะมีอะไรใหม่ๆให้เห็นอยู่ตลอดเวลา ซึ่งก็มีทั้งข้อดีและก็ข้อเสีย ข้อดีคือมันดูทันสมัยขึ้นเยอะมากครับ อย่างข้างหน้านี้เคยมีตึกเก่าๆที่ขายชุดนักศึกษา ที่ผมเคยซื้อก่อนเข้ามหาลัยเมื่อประมาณ 15 ปีที่แล้ว ซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีละ และนั่นแหละครับก็คือข้อเสีย เพราะผมรู้สึกแก่ขึ้นมาทันที เอาล่ะครับ เข้าเรื่อง ห้างดองกี้สาขาใหม่ที่ว่านี้อยู่ในห้างมาบุญครองอีกทีครับ ซึ่งก็เป็นห้างใหญ่แล้วก็เก่าแก่ห้างหนึ่งเลยในย่านนี้ นั่นไง
ทานได้ค่ะ
ค่อยยังชั่ว อากาศเย็นขึ้นเยอะ โอเคครับ เราเริ่มจากแผนกไหนก่อนดี ครับ ได้ครับ ขอบคุณครับ โอ้โห มีครบ คือถ้าคุณเป็นคนญี่ปุ่น คุณก็คงจะเฉยๆกับของพวกนี้แหละครับ แต่ขนมพวกนี้เคยเป็นของหายากสำหรับคนไทย ที่จะได้กินก็ต่อเมื่อได้ไปเที่ยวญี่ปุ่น หรือไม่ก็ฝากคนอื่นซื้อเท่านั้น แต่ดูตอนนี้สิครับ อันนี้ดูน่ากินจัง 149 บาท อันนี้ก็ยอดนิยมครับ เมื่อก่อนนี่หาซื้อที่ไทยไม่ได้เลย ตอนนี้ 199 นี่ก็ด้วยครับ 199 เหมือนกัน อันนี้น่ากินนะ 49 นี่คืออะไร ซาลิทอนช็อกโกแลต ทำไมฟังดูเหมือนหมากฝรั่ง อ๋อ มันคือช็อกโกแลตที่ใช้สารไซลิทอนเพื่อแทนน้ำตาล 129 บาท สถานีต่อไปไอติมครับ โอ้โห ทำไมมันดูน่ากินขนาดนี้เนี่ย 119 อันนี้ของโปรดเลย ชูครีม 59 เอแคลร์ก็มีด้วยเหรอเนี่ย นอกจากอาหารคนแล้วเนี่ย ที่นี่ก็มีขายอาหารหมาแมวด้วยนะครับ ขนมแมวเลียแพ็ค4ชิ้น 69 บาท ทรายแมว 6.5 ลิตร 229 บาท ที่นอนหมาแมวลายดองเปง มี2แบบให้เลือก 899 แผนกต่อไปอุปกรณ์กลางแจ้งครับ มีอะไรน่าสนใจบ้าง อันนี้เลยครับ เหมาะสำหรับคนชอบกินเส้น แต่ขี้เกียจทำอย่างผม ที่ต้มสปาเกตตี้ในไมโครเวฟ สะดวกมาก มีช่องเทน้ำออกด้วย 199 ฝากไว้ก่อนละกัน และที่น่าสนใจไม่แพ้กันคืออันนี้แหละครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นรองเท้าเด็กซะอีก แต่ก็แปลกที่มาอยู่แผนกนี้ได้ยังไง ปรากฏว่าไม่ใช่ครับ ที่จริงแล้วมันคือรองเท้าแตะที่ตัดส้นออก เพื่อทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรง ผู้หญิงญี่ปุ่นนิยมใช้ แปลว่าอะไรวะเนี่ย เอาล่ะ มาถึงแผนก costume แผนกที่หาได้ยากในห้างที่ประเทศไทย ชุดเจ้าหญิง 1,299 ชุดสโนไวท์ 1,299 เหมือนกัน และที่ใกล้ๆกันครับ มีชุด costume แบบมินิมอลด้วย คงเป็นเพราะใช้เนื้อผ้าน้อยกว่าชุดสโนไวท์มากครับ เลยช่วยลดต้นทุนไปได้เยอะ 599อันนี้ย้อนวัยมาก เกมตกปลาสุดคลาสสิก สงสัยไม่ได้ใส่ถ่าน พอละ ดูแก่ มาต่อกันที่แผนกของใช้ในบ้านกัน เราเจอสินค้าปริศนาอีกแล้ว ที่ฟอกฟันสำหรับเด็กเหรอ ใช้ขัดคราบบุหรี่ กาแฟชาไวน์แดง เด็กญี่ปุ่นนี่โตเร็วนะ โอเค สถานีต่อไปอาหารสดครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นแผนกที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่เหมือนกัน โอ้โห ทำไมมันน่ากินไปหมดเลยเนี่ย อันนี้กินได้ทั้งบ้าน แย่ละ ทำไมอยู่ดีก็รู้สึกหิว มีที่ให้นั่งกินไหมเนี่ยในนี้ มันจะไม่มี
เอ๊ะโทษนะครับในนี้มันกินได้ไหมครับ
มันจะไปนั่งทานที่หน้าท็อปชั้นจีได้หรือไม่ก็ชั้น6ข้างบนอ่ะค่ะสามารถไป
ท็อปชั้น G หรือไม่ก็ชั้น6ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาละ ชั้น6 Eatery ตรงนั้นหรือเปล่า มันฝรั่งทอด 49 บาท กาแฟกระป๋อง 99 ชูครีม 59 และยากิโซบะ 99 แถมตะเกียบ ถุง 1 บาท ทั้งหมด 307 บาท โอ้โห ใช้ได้เลยเนี่ย ต่อไปชูครีมครับ ไม่คิดว่าจะอร่อยขนาดนี้นะเนี่ย เหมือนได้ขึ้นสวรรค์นะครับ ต้องขอบคุณกรุงเทพวันนี้นะครับ ที่อากาศร้อนมาก เลยทำให้อยากมาตากแอร์ในดองกี้ ขอบคุณดองกี้ด้วยนะครับ ที่มาเปิดสาขาใหม่ที่นี่ ช่วยทำให้คนไทยหายคิดถึงญี่ปุ่นไปได้พอสมควร โดยเฉพาะในช่วงยุคโควิดแบบนี้ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่ติดตาม Walk n Learn มาโดยตลอด เลิกงานสักทีนะพระอาทิตย์